สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสำนักกฎหมายสยามรัฐภูมิพอดแคสต์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องกรณีการยึด และการขายทอดตลาดทรัพย์สินตามหมายบังคับคดีของศาลชำนาญพิเศษนะครับ ก่อนจะพูดนะถึงนะครับผมก็จะมาพูดทำความเข้าใจเรื่องศาลทำชำนาญพิเศษคืออะไรครับ ศาลชำนาญพิเศษ เป็นศาลชั้นต้นประเภทหนึ่งในระบบ ของศาลยุติธรรมนะครับซึ่งจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติ จัดตั้งศาลนั้นๆนะครับด้วยผลสำคัญของการจัดตั้งศาลชำนาญพิเศษขึ้น ก็เพราะว่าคดีบางประเภทต้องอาศัยความรู้ความสามารถและความชำนาญเฉพาะเรื่อง แตกต่างจากคดีแพ่งและคดีอาญาทั่วไปนะครับ ซึ่งควรได้รับการพิจารณาโดยผู้พิพากษาที่มีความรู้ และความชำนาญในคดีเฉพาะเรื่องนั้นๆนะครับหรือ มีบุคคลซึ่งไม่ใช่ ผู้พิพากษาอาชีพแต่มีความรู้และความเข้าใจในคดีเฉพาะเรื่อง มีคุณสมบัติที่เหมาะสม และได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นผู้พิพากษาสมทบเข้าร่วม เป็นองค์คณะในการพิจารณาพิพากษาคดีด้วยนะครับ โดยมีพระราชบัญญัติจัดตั้งศาล และวิธีพิจารณาของศาลเป็นของตนเองโดยเฉพาะแตกต่างไปจากศาลชั้นต้นธรรมดานะครับ เพื่อให้เกิดความคล่องตัวรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ อันจะเป็นการอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนนะครับ ไอ้ทีนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องถึงเรื่องกรณีการยึด และ การขายทอดตลาดทรัพย์สินตามหมายบังคับคดีของศาลชำนาญพิเศษนะครับ เพื่อให้การ ปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานบังคับคดีในการบังคับคดีของศาลชำนาญพิเศษนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเหมาะสม และมีประสิทธิภาพและเป็นแนวทางเดียวกันนะครับ กรมบังคับคดีก็ได้มีคำสั่งนะครับให้ สำนักงานบังคับคดีแต่ละพื้นที่รับผิดชอบศาลชำนาญพิเศษแตกต่างกันไปนะครับ ข้อหนึ่งให้สำนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพมหานครหนึ่ง เป็นผู้ดำเนินการบังคับคดีตามหมายบังคับคดีของศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ และศาลภาษีอากรกลาง สอง ให้สำนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพมหานคร สี่ เป็นผู้ดำเนินการบังคับคดีตามหมายบังคับคดี ของศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง และหมายบังคับคดีของศาลฎีกา แผนก คดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ สาม ให้สำนักงานบังคับคดีดำเนินการบังคับคดีตามหมายบังคับคดีของศาลแรงงานกลางกรุงเทพมหานคร และศาลแรงงานกลางสาขาตามเขตอำนาจศาลดังต่อไปนี้นะครับ ให้สำนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพมหานคร สอง เป็นผู้ดำเนินการบังคับคดีตามหมายบังคับคดีของศาลแรงงานกลาง ซึ่งมีเขตอำนาจในกรุงเทพมหานคร ยกเว้นเขตพื้นที่ ในเขตอำนาจศาลในเขตอำนาจของศาลแรงงานกลางสาขามีนบุรีและสาขานนทบุรีนะครับ ให้สำนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพมหานครสาม เป็นผู้ดำเนินการบังคับคดีตามหมายบังคับคดีของศาลแรงงานกลางสาขามีนบุรี ซึ่งมีเขตอำนาจ ซึ่งมีเขตอำนาจพื้นที่เขตมีนบุรีหนองเขตหนองจอกเขตลาดกระบัง และเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครนะครับ ให้สำนักงานบังคับคดีแพ่งให้สำนักงานบังคับคดีจังหวัดสมุทรปราการเป็นผู้ดำเนินการ บังคับคดีตาม หมายบังคับคดีของศาลแรงงานกลางสาขาสมุทรปราการ ซึ่งมีเขตอำนาจ พื้นที่จังหวัดสมุทรปราการครับ ให้สำนักงานบังคับคดีจังหวัดสมุทรสาครเป็นผู้ดำเนินการบังคับคดีตามหมายบังคับคดี ของศาลแรงงานกลางสาขาสมุทรสาคร ซึ่งมีเขตอำนาจ พื้นที่จังหวัดสมุทรสาครและจังหวัดนครปฐมนะครับ ให้สำนักงานบังคับคดีจังหวัดนนทบุรี เป็นผู้ดำเนินการบังคับคดี ตามหมายบังคับคดีของศาลแรงงานกลางสาขานนทบุรี ซึ่งมีเขตอำนาจพื้นที่เขตดอนเมืองเขตหลักสี่ เขตสายไหมเขตบางเขนกรุงเทพมหานคร ทุกอำเภอในจังหวัดนนปทุมธานีและทุกอำเภอในจังหวัดนนทบุรีครับ แล้วก็ สี่ ในการยึดการขายทอดตลาดตามหมายบังคับคดีของศาลชำนาญพิเศษนะครับ ให้สำนักงานบังคับคดีเขตพื้นที่ รับผิดชอบในคดีของศาลชำนาญพิเศษนั้นส่งเรื่องให้สำนักงานบังคับคดีที่ ทรัพย์สินตั้งอยู่เป็นผู้ดำเนินการบังคับคดีต่อไปจนเสร็จสิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ กรณีการ ยึดและการขายทอดตลาดทรัพย์สินตามหมายบังคับคดี ของศาลชำนาญพิเศษนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ท่านเจ้าหนี้ ตามคำพิพากษาท่านใด มีความสนใจต้องการ ให้สำนักกฎหมายให้สำนักงานสืบทรัพย์บังคับคดีก็ติดต่อมาได้ที่สำนักกฎหมายสยามรัฐภูมินะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สาม แปด สาม แปด เจ็ด นะครับ สำนักงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับหรือจะโทรมาปรึกษาพูดคุยกันก่อน สำนักงานก็ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ การพูดทุกตอนของสำนักงานได้เขียนอธิบายสรุปไว้ด้านล่างของ YouTube ทุกตอนนะครับเพื่อให้ ท่านเจ้าหนี้หรือผู้ท่านผู้ฟังได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติม หรือติดตามฟังย้อนหลังได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังพบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม